I feel it coming, I feel it taking control. It's the hurt I imagine, from us to nothing. There's something missing.
ไต้ฝุ่นก็แบบผ่านไปแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยค่ะว่าแบบมาขนาดไหนแต่ป้าป่าบอกว่ามันแบบน้อยค่ะคือแบบงงเลยว่าอ้าวผ่านไปแล้วเหรอคือแบบมีแค่ฝนกับลมหน่อยๆอะค่ะแถวนี้ไม่มีอะไรเลยตรงหลังคาที่จอดรถนะคะถ้าเกิดว่าแบบมีลมแรงๆมาเราก็ต้องแบบเอาตรงส่วนค้ำเนี่ยค่ะเอามาค้ำไว้นะคะไม่ให้ปลิวไปทีนี้พอลมไปแล้วเราก็มาเก็บค่ะ
Control was a part of that thrill. A part of me still wants you. A part of me still wants you. I've got my own place, an extra toothbrush as well. For someone you don't know of. But these are long days, and even though you can tell, there's something I can't get over. I know I'm better off living without your love.
ก็ตอนนี้นะคะไข้ลดแล้วค่ะเหลือแต่เจ็บคอแล้วก็ไอบ้างก็เลยเดี๋ยวตรวจโควิดกันอีกนะคะว่าจะขึ้นไหมเออขึ้นสองขีดนะคะแปลว่าไม่รอดค่ะอุตส่าห์รอดมาได้จนถึงปัจจุบันโถก็ไม่เป็นไรนะคะก็รักษากันไปตามอาการก็ก็โอเคแล้วค่ะเพราะว่ามันแบบไม่มีไข้แล้วมันมีแค่เจ็บคอกับไอก็เลยไม่ไม่เป็นไรมากนะคะส่วนเด็กๆก็แบบแข็งแรงเลยค่ะไม่เป็นไรเลยก็สรุปว่าริคุก็คือคงจะติดมาจากเพื่อนเล่นกับเพื่อนแต่ริคุเขาไม่เป็นอะไรมากค่ะเขาแบบไข้นิดเดียว <laughs> แต่คนที่เป็นนะคือบีเพราะว่าเราคอยดูแลริคุใช่ไหมคะก็เลยติดริคุมานั่นเองไม่ละริคุเขาก็แบบก็เล่นอยู่กับเลโอลินะตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะนั้นสองคนนั้นไม่น่ารอดอยู่แล้วแต่ว่าเด็กเขาเลยไม่ค่อยเป็นอะไรมากไม่ไม่ไม่ออกอาการเท่าไหร่เดี๋ยวลองให้เลโอตรวจนะคะ
どっちこっち？
ใช้อันไหนก็ได้แหละแล้วแต่หนูจะใช้ต้องไม่หนูวางไว้ตรงนี้ค่ะวางไว้อย่างนี้
何こんな許すやん。
แล้วก็ทิ้งไว้สิบห้านาทีลูกอันนี้ของเลโอนะคะก็ก็เป็นค่ะก็แน่นอนอยู่เพราะว่าเลโอกับริคุเขาก็แบบอยู่ด้วยกันตลอดแล้วก็ต่อไปริคุนะคะ ของริคุนี่เหมือนจะขึ้นจางๆนะคะ คาดว่าริคุเนี่ยเป็นมาก่อนเพื่อนแล้วจนจะหายแล้วอะค่ะ ส่วนอันนี้ของป๊าป่านะคะ ป๊าป่าไม่เป็นค่ะ ป๊าป่าแข็งแรงมาก ไม่ติดง่ายๆ เนี่ยเราก็ต้องหมกตัวอยู่บ้านกันไปนะคะ ไม่ได้ไปไหนสักระยะหนึ่งเลย นี่นะวาดอะไรสวยมากเลย วาดต้นไม้ สวยลูกสวย อืม เนื่องจากว่าเราก็ต้องแบบกักตัวอยู่บ้านกันไปนะคะ แต่เหมือนกับว่าเหมือน เหมือนช่วงเนี้ยที่ญี่ปุ่นเขาจะให้กักตัวประมาณห้าวันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงพยาบาล แล้วก็ไปให้หมอบอกว่ากักตัวถึงกี่โมง แล้วก็ไปแจ้งกับที่โรงเรียน คือโรงเรียนเขาจะให้เราแบบไป ไปตรวจที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยก่อนค่ะ ก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตอนช่วงเช้า ช่วงเย็นเขาไม่มีให้ตรวจ
Own place, an extra toothbrush as well. For someone you don't know of. But these are long days.
เมื่อวานนะคะ ก็มัวแต่เป็นไข้นอนซมค่ะ งานการแบบไม่ได้ทำนะคะ ทำนิดนึง วันนี้เลยต้องแบบฟื้นแล้วนะคะ ไม่เป็นไข้แล้วก็เลยรีบมาทำงานไว้ก่อนเลยค่ะ ดีที่ว่าแบบเออมันแบบไข้เป็นแค่วันเดียวนะคะ ตอนนี้ก็เจ็บคอกับไอนิดหน่อยนิดเดียวค่ะ ก็เลยโอเคไปไม่เป็นไรทำงานกันต่อ แล้วทีนี้ ก็คิดว่าดีที่เราเป็นช่วงนี้ไม่เป็นตอนที่คุณตาคุณยายมา ไม่งั้นถ้าตอนนั้นเครียดแน่นอนค่ะ อันนี้คือแบบทุกคนก็ฉีดวัคซีนมาแล้ว อาการก็เลยแบบ ไม่หนักค่ะ อาการ อย่างเด็กๆนี่คือแบบไม่มีอะไรเลย มีบีที่ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเออเป็น เป็นไข้นะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นไข้มานานมาก เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออทรมานนิดนึง <laughs> เพราะว่าตอนสม แต่ก็ตอนนี้ก็โอเคละ ทีนี้ก็เหลือรอกักตัวไปเรื่อยๆนะคะ ก็อยู่บ้านทำงานไปค่ะ อุ๊ย อยู่ดีๆก็อากาศเย็นขึ้นมาเลยอะ แบบหนาวเลยอะ มะหม่าว่าเนี่ยอากาศมันเปลี่ยนเพราะว่าพอไต้ฝุ่นมาปุ๊บหนาวเลย เอ้า ต้องไปหาเสื้อแขนยาวมาใส่แล้วเหรอเนี่ย ต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วอะ อย่างหนาวอะ เฮ้ย อากาศหลังไต้ฝุ่นมามักจะสดใสนะคะ แล้วก็แบบเปลี่ยนฤดูไปเลยค่ะตอนเนี้ย กลายเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วอะ เอ้า จากที่ร้อนๆแบบหนาวเลยค่ะทีนี้ ไม่รู้อ่ะ น่าจะยี่สิบกว่าเปล่า มันหมายว่ายี่สิบกว่า โอ้ หนาว ช่วงนี้นะคะเราก็ถือว่าพักผ่อนหย่อนใจอยู่บ้านค่ะ ปิดเทอมอีกนิดนึงว่างั้น ก็เล่นเกมอะไรกันไปนะคะ ส่วนเรื่องอาหารการกินนี่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ เพราะว่าเรามีเสบียงเยอะมาก ทั้งอาหารเซตอาหารไทย ขนมนมเนยก็เต็มไปหมดค่ะ ถ้าเกิดไม่พอเราก็สามารถสั่งออนไลน์มาได้ หรือไม่ก็สั่งให้เขาแบบมาส่งก็ได้ค่ะ เหมือนที่เมืองไทยเหมือนแบบ ไลน์แมนหรืออะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็มีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน
I imagine from us to nothing, there's something missing you stole. And it's a little tragic. I know I'm better off living without your love. But time and again, my thoughts go back to.